ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยครับผมก็พี่ๆด้วยน้องๆทุกท่านครับผม อาจจะดูมืดหน่อยเพราะว่าแสงไม่มีหลอดไฟขาด โอเค เดี๋ยวมาทำงานกันครับผมมาพูดเรื่องชวนชมที่เราปลูกไว้อาจจะโดนแดดเผาหัวจะดูเหลืองๆอย่างนี้นะครับผมทำให้ชวนชมไม่ค่อยสมบูรณ์ ว่าอาจจะดูเหลืองๆทำให้ไม่ค่อยสมบูรณ์วิธีแก้ไขมีนะครับผม ก็อันนี้เริ่มออกดอกกัน แต่ว่าก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ พอดีผมเพิ่งจะ หยุดจากงานก็เลยพอเวลามาทำงานให้ดูนะครับผม เวลาที่หัวจะดูไม่สมบูรณ์นะครับผมวิธีแก้ไขง่ายๆเลยครับผมเราหาผ้านะ เป็นผ้าที่เราไม่ใช้แล้วเอามาครอบแบบนี้นะมาครอบแบบนี้ จะเป็นชวนชมจะเป็นชวนชมที่ปลูกใหม่ หรือว่าชวนชมที่เราปลูกไว้นานแล้วก็ตามทีหากจะเป็นอาการที่โคนเหลือง หัวเหลืองไม่สวยไม่งามแล้วก็ผิวไม่ดี เราใช้วิธีนี้วิธีการป้องกัน อย่างนี้นะครับผม ชวนชมเราจะหัวสมบูรณ์ แล้วก็ชวนชมจะเร่งความสมบูรณ์ได้ไวด้วย ทำแบบนี้กันนะครับผม อันนี้คือวิธีทำ ก็ชวนชมก็ยังไม่มีต้นสวยงามพอที่จะ มานำเสนอนะ อันนี้ก็หนอนเล่นงานเนี่ยหนอนเล่นงานก็ไม้ประมาณนี้นะครับผม ผมเองก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า เพิ่งจะ หยุดจากการไปเข้าเวรในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับผมก็ขอบคุณท่านด้วย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณคุณป้าด้วย ขอบคุณคุณแม่ด้วย คุณพี่ด้วย ขอบคุณน้องๆด้วยที่เข้ามาทักทายด้วย ขอบคุณมากขอบคุณที่ส่ง กำลังใจให้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับผมก็ถามว่าผมไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปเที่ยวครับผมทำงานแล้วก็อยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอก ก็ขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณ ก็ขอจบเลยเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ